มันมาหลายตัวอยู่ทุกคน เกาะก่อน เมื่อวานก็ได้ตัว ขึ้นไปขึ้นมาแล้วให้หางมันโป่งจึงแยกออกมา สบายดีเนาะ FC มาทุกผู้ทุกคน วันนี้นกกรงหัวจุกมา จับปลายกกไม้ใหญ่แหละ เอานกมาเกาะก่อน จับแถวเทิงพู้นแหละทุกคน เกาะเบิ่งนำกันเนาะ จับแถวเทิงเนี่ยเมื่อกี้นี่ มันมาหลายตัวอยู่ทุกคน เกาะก่อน เกาะอยู่นี่แหละเนาะทุกคน หางตุ่มก่อน เกาะเรียบร้อยเนาะทุกคน แต่ว่าพัดลมอ้าวแฮงเนาะ เฮ้ย เมื่อกี้มันอยู่เทิงกกสูงๆ เนี่ย มีสี่ห้าตัวบินหนีไปแล้ว เมื่อกี้ยังตัวหนึ่งอยู่เทิงนี่ หากะไล่นกออกจากคอกเมื่อกี้นะ มันมานะ ยันบินหนีเลยเนาะ ตัวอยู่นี่ มาไวหนีไวเนาะ เห็นบินมาประมาณห้าหกตัวแล้ว เมื่อกี้ยังจับอยู่เทิงกอนี่นะ กอนี่ เด้ ยังอยู่แถวนกเฮา เด้ กลับมาแล้วทุกคน มันกลับมาเลย นกเฮาฮ้องใส่กลับมาเลย ถ้าเบิ่งมันสิมาบ่ ยินมันฮ้องอยู่แถวพุ้น เบิ่ง โอ้ บ่ได้เอากล้วยมาใส่เนาะ เกาะนกบ่ทันอีกเลยเนาะทุกคนมื้อนี้นะ มีแต่นกต่อฮ้อง เมื่อกี้มันบินกลับคืนมาพี้ ลงไปพุ้นน่ะสองโต ไปทางมันมาพุ้นแหละ มันประมาณ 11 นี่ปะ ไล่นกออกบ่ทันเนาะเมื่อกี้นี่ นกเฮาขังไว้ในคอกนะ ว่าช่วงนี้มันพัดลมแฮงเนาะ บ่ได้เอาออกมา มื้อนี้อ้าวแดดอยู่ มีแดดแต่ว่าลมแฮงอยู่ มันเลยมานะ ไปเนาะทุกคน สิพาทุกคนไปยามเบิ่งตุ้มต่อเนาะ พัดลมแฮงได้มื้อนี้ เบิ่งนกก่อน เด้ เมื่อวานเฮาเกาะได้ตัวหนึ่งอยู่เนี่ยทุกคน มันมานะ มันมา มันลงมากินหัวอาหารอยู่เนี่ยเด้ หัวอาหารตกอยู่เนี่ย มันมาจับอยู่เนี่ย เฮาเข้าคอกนี่หมดเลยเนาะ ช่วงนี้มันลมนะ เอ้ ตัวเฮาลกหางก็เอาไว้คอกใหญ่ซะ ขึ้นไปขึ้นมาแล้วให้หางมันโป่งจึงแยกออกมา ยังนกดอกแตงตัวหนึ่ง มี FC คนหนึ่งเนาะ ว่าอยากได้นกดอกแตง อยู่ลุ่มมันแหละ ฮ้องดีแล้วนกดอกแตงกะ ไปเบิ่งตุ้มซะ ลมแฮงไป เฮาย้ายมาจากบ่อนเฮาเกาะมื้อเช้าเนี่ยทุกคน มื้อเช้ามาประมาณฮอดอยู่บ่ 10 โตเนาะ เฮาย้ายเข้ามาเกาะอยู่ในเล้านี่แหละ เล้าน้อยๆ แม่นนี่ตุ้มลั่นหมดแล้วบ่ ลั่นเบื้องหนึ่งแท้ตุ้ม นี่ ลั่นเบื้องหนึ่งเนาะทุกคน ว่าลมมันตีแฮง เบิ่งดู เบิ่งดู ตุ้มก็ ว่าดัก ตอนมันกลับมานะนกนะ ลั่นเบื้องหนึ่ง <laughs> พอพัดลมแฮงพุ้นน่ะ เบิ่ง เฮาสิลองมาเกาะกอต่ำๆ นี่เบิ่งเนาะทุกคน ลงมาเกาะต่ำบ่ เถื่อนกมันตอนแรงมันมานะ ตอนแรงมันกลับมาเนาะ ตรงนี้ก็เคยได้เลยเถื่อหนึ่งเนาะ เกาะตรงนี้บ่ ต่ำๆเนี่ยทุกคน สูงหลายลมมันลมพัดลมแห้งนะ มันตีตุ้มเนาะกวยไปกวยมา ใส่มากวยอ้อยเลย เมื่อวานนี้เราบ่ได้ใส่หยังเนาะนกมันมา ลงไวอยู่ เกาะสูงหลายลมแห้ง เกาะต่ำๆเนี่ย ไป ออกก่อนเนาะทุกคนพูดเลย ถ้าแรงๆจึงมาลุ้นเบิ่ง ช่วงแรงๆเนาะจึงมาลุ้นเบิ่งน้ำกันเนาะ ต่อปลาเหล่าน้อยๆมื้อเช้ามันมาก็มาหนีไวโพด ปลาเหล่าน้อยๆนั่นนะ นกมันมามันก็หนีไวโพดนะ มื้อมันก็ต้องมาอีก เพราะมันหนีไปทางนี้ทุกคน มันไปเลาะกินพูน มันนำห้วยน้ำลงไปพูนนะ เถื่อมีหมากมีหยังเนาะไป ตอนแรกจึงมาลุ้นเนาะทุกคน ถ้าเบิ่งบางเทื่อนกมันกลับมา โอ้ลมหนาวขนาดทุกคนเลยแรงมาแล้ว ของนกเขาก็อัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สั่งตัวแมวมาจกเนี่ย กับอัดบอกให้มันหนาวเนาะตอนกลางคืนเนาะ นกมันน่าสิบ่มาเลยเนาะมื้อนี้ อย่ามันขึ้นก็ขึ้นทางห้วยน้ำหมดละมื้อ ยามมื้ออื่นเช้าพุ่นเนาะมันจึงมา สิไปเอานกต่อเฮามาไว้ก่อนเนาะ มื้อนี้สิเกาะลัดไว้แต่เช้า จนบ่ได้ไปทางไหนเนาะ ลัด เสือไปคุมเนาะ ไม่ จับยืนซึ่งหนาวอยู่เนาะนกต่อก็ เมื่อวานก็ได้ตัวหนึ่งเนาะทุกคนตัวหางขาวเส้นหนึ่ง แบบคุ้นๆหนึ่งนะนกตัวเมื่อวานนี่ ความคุ้นเนาะ เอานะวงลมเนาะ เอาเนาะทุกคนโอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนคลิปนี้ก็ สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะนกไปไว้ไปนอนก็เนาะค่ำเลย พัดลมก็แห้งนะช่วงนี้นะ โอ้ร้อนยากนะ